เสียงระฆังยามเช้าดังขึ้นพร้อมข่าวร้ายจากแนวชายแดนตะวันตก กองทัพพม่าของงุยอคงบุญ บุกเข้าท่าดินแดงทำให้กองทัพพระยายมราชแขกแตกถอยกลับมา พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงได้รับข่าวขณะกองทัพหลวงจากเชียงใหม่เพิ่งถึงกรุงธนบุรีได้ไม่กี่วัน พระพักตร์สงบ แต่แววพระเนตรเต็มไปด้วยเพลิงแห่งพระราชอาญา สงครามนี้ห้ามอ่อนข้อแม้แต่ก้าวเดียว พระสุรเสียงดังก้องทั่วพระตำหนักแพร่ พระองค์ทรงเร่งเกณฑ์พลจากทั่วหัวเมือง จัดทัพหลวงมุ่งหน้าสู่ราชบุรีโดยมิรอช้า ทรงโปรดให้พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าจุ้ยนำกองหน้า และพระเจ้าหลานเธอเจ้ารามลักษณ์เป็นกองหนุน ทุกหน่วยทัพได้รับพระราชบัญชา อย่าให้พม่ารุกล้ำสยามได้อีกแม้เพียงวาเดียว กระนั้นเมื่อทรงตรวจทัพกลับพบว่ามีผู้ละเมิดคำสั่ง พระเทพโยธาแวะบ้านตนเองระหว่างทาง พระองค์เสด็จไปยังตำหนักแพร่ทรงเรียกตัวพระเทพโยธามาโดยทันที พระสุรเสียงนิ่งเรียบ แต่แฝงด้วยเดชแห่งกษัตริย์ผู้ไม่อาจยอม ผู้ละเมิดคำสั่งในยามศึกย่อมเท่ากับทรยศต่อแผ่นดิน แล้วพระแสงดาบก็ฟาดลงในพริบตา ศีรษะพระเทพโยธากลิ้งตกหน้าเบื้องพระพักตร์ความเงียบปกคลุมทั้งค่าย มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเทา ทรงรับสั่งให้นำศีรษะไปเสียบไว้ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ เพื่อเตือนใจทั้งกองทัพ เหล่าทหารสยามทั้งปวงต่างคุกเข่าลง สำนึกในพระราชอำนาจและพระเดชานุภาพ พระเจ้ากรุงธนบุรีมิได้ทรงโกรธเพื่อตน แต่เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า ชาติจะอยู่ได้ต้องมีวินัยและศรัทธา คืนนั้น แสงไฟจากค่ายหลวงส่องสะท้อนพระแสงดาบที่ยังเปื้อนเลือด พระองค์ทรงยืนเดี่ยวกลางแสงนั้น สายพระเนตรแน่วแน่ไปทางตะวันตกที่พม่ากำลังรุกเข้ามา และกองทัพสยามก็เริ่มเคลื่อนอีกครั้ง สู่สมรภูมิแห่งเกียรติยศที่ชื่อว่า ราชบุรี